เอาละครับขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับพบกับ Mr. Primeไซเบอร์ตรอนวันนี้เราอยู่ในรายการสังเวียนเดือดนั่นเองใช่แล้วก่อนที่จะไปดูนั้นอย่าลืมกระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้พวกคุณดูนะนั้นก็ไปเริ่มกันเลยดูที่คู่ชกแรกของเราเลยดีกว่าคู่ชกแรกของเราก็คือ สตีฟนั่นเองหรือเพื่อนของผมฟิวอีโว ขอเสียงหน่อยนะครับวู้ มาดูคู่ท้าชิงของเขาก็คือไก่นั่นเองเขาจะมาล้างแค้นให้สตีฟเฮ้ยไม่ใช่ล้างแค้นให้พ่อกับแม่เขานะที่สตีฟมันกินไก่ไปนั่นแหละ ใช่ครับกด1เชียร์สตีฟกด2เชียร์ไก่ นั่นเองมา สตีฟเข้าสังเวียนมาก่อนเลยครับมา ไก่ก็เข้าสังเวียนเหมือนกันครับมา ดูดิว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ ดูความกวนตีนของสตีฟครับ เอาล่ะผมจะทำการตีระฆังนะครับท่านเสียงระฆังดังเมื่อไหร่ตีกันได้เลยเอาละครับสั้นนะครับสู้ได้ครับเอาละครับโอ้จังหวะนี้ครับสตีฟเปิดก่อนได้เปรียบครับโอ้โห เอาละครับไก่ก็เปิดก่อนครับแม่ไม้มวยไทยมาครับเอาละครับจระเข้ฟาดหางครับโอ้โห บาทาลูกพักอัปเปอร์คัตก็มาทุกการต่อสู้ครับเอาละครับใครจะอยู่ใครจะไปนะครับเฮ้ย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 เอาละครับโอ้ย นะครับสตีฟติดมุมครับสตีฟติดมุมเอายังไงดีครับโอ้โหไก่มาพร้อมกับความแค้นครับมา เอาละครับมา โอ้โหอย่างกับดราก้อนบอล ดีกันไปวับไปโอ้โห ดูนี่ว่าใครจะอยู่ใครจะไปเอาละครับมาโอ้โหทำการซัดแอปเปิลทองไปครับเฮ้ยมึงโกงนี่หว่าสตีฟเฮ้ยไม่ได้โกงครับมา เอาละครับสตีฟออกครับเฮ้ยมันออกสนามออกสนาม เอาละครับออกสนามครับผิดกฎครับผิดกฎ คุณสตีฟครับอย่าออกสนามนะครับมันผิดกฎเข้าใจไหมครับเข้าใจครับ พี่ไก่เรานี่โอ้โหเอาละครับผมจะสั่งกระดิ่งยกสองนะครับเอาละครับสู้ได้ครับมาแล้วครับมา พี่ไก่เราต่อยไปก่อนนะครับมาสตีฟเราก็ต่อยครับโอ้โหอย่ากว่าจัมเปอร์มาโอ้โห ต่อยกันไปมองหน้ากันไปโอ้โห เอาละครับมาโอ้โห มาครับไก่ทำการซัดไปที่ขวาครับพี่สตีฟเราทำการกันนะครับ แล้วครับโยกหลบครับโยกหลบครับโอ้โห มาแล้วครับมา โอ้โหสตีฟติดมุมครับตีไปครับโอ้โห โอ้โหดูเดือดเลือดพล่านนะครับ มา เหมือนแม่งเอาเพื่อนมาทรมานมากกว่าแม่งช่างแม่งเถอะเอาละครับต่อยไปครับต่อยไปครับ ทำการครับอะไรครับยังไงครับ ยังไงครับจะมาจะมวยจะอะไรก็มาเหอะนะครับโอ้โหต่อยไปครับเรียบร้อยครับเกมหลุดเอาใหม่ครับ โอ้โหสตีฟทำการเหยียบไก่ครับ โอ้โหทำการกินไก่ต่อหน้าไก่ นี่มันการท้าทายศัตรูชัดๆเอาละครับฝนตกครับโอ้โห เอาละครับ เดี๋ยวเขาถือน้องไก่ครับเมื่อกี้เดี๋ยวเอาไก่มาจากไหนวะน่ะ เอาละครับมา มาเอาละครับสตีฟทำการเปิดก่อนครับมาโอ้โหธรรมการนี่ก็ภาคสุดใจเหมือนกันนะครับโอเคมาโอ้โห ดูดิว่าใครจะชนะครับมา ระวังสตีฟกับไก่ สตีฟกด1ไก่กด2นะครับมา ครับ มา โอ้โหโอ้โห โอ้โหพี่ไก่เราติดกำแพงครับโอ้โหเขาหยิบไก่มาเรียบร้อยครับสตีฟชนะและทำการหยิบเนื้อไก่มาครับแล้วก็ทำการกินโอ้โหเลือดเย็นชิบหายเลย โอ้โหทำการเลือดเย็นครับ ยกแรกสตีฟชนะนะครับ มานะครับยกที่2ครับมาทำการมองหน้าแล้วทำการโยนเนื้อไก่คืนให้ครับโอ้พี่สตีฟได้ทำการเปลี่ยน skin เป็นที่เรียบร้อยครับเป็นเด็กข้างไข่ใน Minecraft A Movie นะ ใช่ครับมา ผมไปทำการเริ่มสั่นกระดิ่งแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวครับเพื่อนเขาขอเปลี่ยน skin ครับดูนะครับพี่ไก่เราจะเปลี่ยน skin เป็นอะไรครับ มา เปลี่ยนทำการเปลี่ยน skin เป็น โอ้โห ดำทมิฬมาเลยครับพี่ใช้คอเกตเหรอครับเนี่ย โอ้โหมาแล้วครับ เหมือนว่าคู่ต่อสู้เราจะพร้อมแล้วนะครับมาทำการจ้องหน้าศัตรู มาทำการสั่นนะครับยกที่2มาเอาแล้วครับโอ้โหไทยเก๊กครับมา โอ้โห มาแล้วครับ โอ้โห มาแล้วครับหนุมานถวายแหวนมา โอ้โหโอ้ โอ้ โอ้โห ดุเดือดเลือดพล่านมากเลยครับสองคู่นี้มา ฮึบมาโอ้โห มีการไม่ยอมใครด้วยนะครับมาใครจะอยู่ใครจะไปครับมา โอ้โห ดุเดือดมากเลยครับคู่นี้เรียบร้อยครับ ยกที่2เป็น ชัยชนะของฟิลแล้วก็ทำการกินไก่แล้วครับเรามาเป็นเกาด้วยนะครับพี่มา เอาละครับ เนื่องจากกรรมการหิวนะครับก็เลยไปหยิบของในกล่องกินมันก็คือ เนื้อหมานั่นเองเฮ้ยหมาอย่ากัด เอาละครับระหว่างนี้กรรมการต่อยหมาครับมาจอห์นวิกไม่ถูกใจสิ่งนี้มาเรียบร้อยครับหมาไปสวรรค์ คนรักหมาไม่ถูกใจสิ่งนี้โดยเฉพาะจอห์นวิกเอาละครับ ทำการ เปลี่ยน skin อีกแล้วครับดูนี่ครับว่าเพื่อนผมจะเปลี่ยนเป็น skin อะไร คุณนึกว่าแม่ชี ใช่เปล่าวะไม่รู้แต่ที่รู้ ช่างแม่งดูนะครับเพื่อนผมจะเปลี่ยน skin ไหมครับ โอ้โหเดี๋ยว โอ้ โห ยอมแพ้ skin นี้โอ้โหสวัสดีครับคุณกรรมการนะครับผมอยากเซ็ตย่อ4หมวก2ห่อใส่คุณกรรมการนะครับ โอ้ทนไม่ไหวแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะผมขอสักดอกหน่อยครับเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยไปไกลเสียวตูด โอ้โห กลับเข้าไปก่อนนะครับโอ้โหเสียวตูดเลยครับมาแล้วครับ ระหว่างใจเกเรกับแม่ชีครับใช่ปะวะไม่รู้นะครับเอาละครับยกที่3ครับถ้าฟิวชนะครั้งนี้ก็คือเขาจะเป็นแชมเปี้ยนนะครับมาแล้วครับโอ้โห มาบอกทีนี่ลุงโพสันวะเนี่ย โอ้มา ลงมาเลยครับโอ้โห มาครับโอ้โหทำการใส่ครับใส่นัวเลยครับ โอ้โห มาครับโอ้โห มา ทำยังไงต่อครับมา โอ้โหพี่เราเมียงขอครับอะไรครับ อะไร อ๋อพักยกเหรอครับพักยกเหรอครับโอเคมาต่อมาโอ้โหโอ้โห คู่นี้ไม่มีใครยอมใครนะครับมาโอ้โหมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด ไม่มียั้งเลยนะครับโอ้โห มา เลยครับโอ้โหดูดิว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะระหว่าง ฟิลกับเพื่อนของผมเพื่อนของผมอีกชื่อหนึ่งชื่อเอิร์ธนะครับใช่ชื่อเหมือนผมเลยงงไหมล่ะเรียบร้อยครับฟิลเป็นฝ่ายชนะ วู้ 3-0 ครับ 3-0ทำการกินไก่ครับลงมาเป็นเก้าผู้ชนะก็คือ คุณฟิลอีโวนั่นเองครับวู้นี่คือรางวัลนะครับก็คือ ตุ๊กตายางทองคำครับตุ๊กตายางทองคำนี่นะใช่ครับต่อยแทบตายเพื่อได้ตุ๊กตายางทองคำนั่นแหละครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะไปแล้ว